เรียนอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องอักษรไทยสมัยสุโขทัยค่ะ ค่ะ โดยเนื้อหานะคะจะแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความเป็นมาของสุโขทัย สอง การเมืองการปกครอง สาม เศรษฐกิจ สี่ สังคม ห้า วัฒนธรรม หก ความสัมพันธ์ทางด้านการทูต เจ็ด วรรณกรรม แปด ต้นกำเนิดอักษรสมัยสุโขทัย และสุดท้ายอักษรสมัยสุโขทัยค่ะ ค่ะ ความเป็นมาของสุโขทัยนะคะ การก่อตั้งกรุงสุโขทัยเนี่ย อาณาจักรสุโขทัยก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบนะคะ โดยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ ทรงพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวค่ะ ทรงสถาปนาสุโขทัยขึ้นมา สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับชนชาติไทย โดยขยายเขตการปกครองไปอย่างกว้างขวางค่ะ สุโขทัยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรของชาติไทยอยู่ประมาณ สองร้อย ปี จึงถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ เดิมทีสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโวนะคะ ของอาณาจักรขอม บนเส้นทางการค้าผ่านคาบสมุทรระหว่างอ่าวมะตะมะกับเขตราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลางหรือประเทศลาว คาดว่าเริ่มเป็นสถานีการค้าในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในรัชสมัยรัชสมัยของพระยาธรรมิกราชนะคะ กษัตริย์ละโว โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถมนะคะ เป็นผู้ปกครองและดูแลกิจการภายในเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ต่อมาเมื่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคตนะคะ ขอมสบาทโขงลำพุงนะคะ ก็คือซึ่งเป็นคล้ายๆกับผู้ตรวจการราชการของเมืองละโวนั่นเอง ได้เข้ามาทำการยึดอำนาจปกครองสุโขทัย จึงส่งผลให้พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถมเนี่ย ที่เป็นเจ้าเมืองลาดและพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางเนี่ย ตัดสินใจยึดดินแดนคืนนะคะ โดยการชิงเอาอำนาจจากผู้ครองเมืองเดิม คืออาณาจักรขอมเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ และสถาปนาเอกราชให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นรัฐอิสระ โดยไม่ขึ้นตรงกับรัฐใดเลยนะคะ
พระมหากษัตริย์ที่ปกครองในสมัยสุโขทัยมีอยู่เก้าพระองค์ด้วยกัน คือ หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิต เริ่มครองราชย์ราวๆ พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แต่ไม่ปรากฏระยะเวลาสิ้นสุดการครองราชย์ สอง พ่อขุนบานเมือง ไม่ปรากฏระยะเวลาที่เริ่มขึ้นครองราชย์ แต่ครองราชย์จนถึง หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบสอง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เริ่มครองราชย์ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง จนถึง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด สี่ พญาเลอไทย เริ่มขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ห้า พญางั่วนำถุม เริ่มขึ้นครองราชย์ในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไทย เริ่มครองราชย์ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง เริ่มครองราชย์ในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม ไสลือไทย เริ่มครองราชย์ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปาล เริ่มครองราชย์ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อาณาจักรสุโขทัย มีการปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองระยะ ในระยะระยะแรกสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก พระมหากษัตริย์เรียกว่าพ่อขุน ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่จะต้องดูแลคุ้มครองลูก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โปรดให้สร้างกระดิ่งแขวนไว้ที่หน้าประตูวัง เพื่อให้ประชาชนมาร้องทุกข์ เมื่อเกิดความเดือดร้อน และพระองค์ก็จะเสด็จมารับเรื่องราวร้องทุกข์ การปกครองแบบนี้ปรากฏในสมัยกรุงสุโขทัยตอนต้น ในระยะที่สองเป็นการปกครองแบบธรรมราชา หมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม ในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง มีกำลังทหารที่ไม่เข้มแข็ง อาณาจักรอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ได้แผ่อิทธิพลมากขึ้น พระองค์ทรงเกรงภัยอันตรายจะเกิดแก่อาณาจักรสุโขทัย หากใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียว พระองค์จึงทรงนำหลักธรรมมาใช้ในการปกครอง โดยพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในด้านการปฏิบัติธรรม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การปกครองแบบนี้ใช้ในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย ตั้งแต่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ถึงพระมหาธรรมราชาที่สี่
ด้านเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจสมัยสุโขทัย เป็นระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยระบบการเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติ เช่นสังคมไทยส่วนใหญ่ในชนบทปัจจุบัน และส่งออกเครื่องถ้วยชามสังคโลก ด้านสังคมและศาสนา การใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยสุโขทัย มีความอิสระเสรี มีเสรีภาพอย่างมาก เนื่องจากผู้ปกครองรัฐให้อิสระแก่ไพร่ฟ้า และปกครองผู้ใต้ปกครองแบบพ่อกับลูก ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกว่า ด้วยเสียงพาทย์ เสียงพิณ เสียงเลื่อน เสียงขับ ใครจักมักเล่น เล่น ใครจักมักหัว หัว ใครจักมักเลื่อน เลื่อน ด้านความเชื่อและศาสนา สังคมยุคสุโขทัย ประชาชนมีความเชื่อทั้งเรื่องวิญญาณนิยมไสยศาสตร์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนา ปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้านที่สาม ความเจริญทางศิลปวัฒนธรรม ขนบประเพณี เป็นประเพณีที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเช่น ประเพณีการบวช ทอดกฐิน การสร้างวัด เป็นต้น ศาสนา พระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์ เป็นศาสนาประจำชาติ ศิลปกรรม ส่วนใหญ่สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สถาปัตยกรรมที่สำคัญคือ เจดีย์ทรงกลมตามแบบอย่างลังกา เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือดอกบัวตูม
ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ หนึ่ง มีความสัมพันธ์กับล้านนาและอาณาจักรพะเยาเป็นไมตรีกัน สอง มีความสัมพันธ์กับอาณาจักรมอญในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะทรงสนับสนุนมกโทราชบุตรเขยเป็นกษัตริย์ สาม ความสัมพันธ์กับอาณาจักรนครศรีธรรมราช สุโขทัยรับเอาพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์มาจากลังกา โดยผ่านเมืองนครศรีธรรมราช สี่ มีความสัมพันธ์กับลังกา สุโขทัยมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับลังกา ลังกาได้ถวายพระพุทธสิหิงค์แก่สุโขทัย ห้า มีความสัมพันธ์กับจีน สุโขทัยทำการค้ากับจีนมาเป็นเวลานาน จีนได้ส่งคณะทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย ซึ่งเป็นประโยชน์กับไทยทั้งการเมืองและการค้า วรรณกรรมในสมัยกรุงสุโขทัย วรรณกรรมในสมัยกรุงสุโขทัยมีอยู่หลายประเภท ส่วนใหญ่ออกมาในรูปของ การสดุดีวีรกรรม ศาสนา ปรัชญา โดยมีวรรณกรรมที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง หลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง หรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นแล้ว ทรงโปรดเกล้าให้จารึกตัวอักษรลงบนหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง นับว่าเป็นหลักแรกที่แสดงถึงอักษรขอมวิธีของภาษาไทย และเป็นวรรณกรรมที่แสดงถึงสภาพสังคมวัฒนธรรมประเพณีอาณาจักรสุโขทัย สอง ไตรภูมิพระร่วง พระมหาธรรมราชราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย เป็นผู้พระราชนิพนธ์เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โดยพระองค์มีพระราชประสงค์ใช้เทศนาโปรดพระราชมารดาและสั่งสอนประชาชนของสุโขทัยให้บรรลุถึงนิพพาน วรรณกรรมไตรภูมิพระร่วงจะบรรยายถึงภาพของนรก สวรรค์ ไว้อย่างชัดเจน โดยสอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้ชั่ว เกรงกลัวต่อโทษที่จะได้รับจากการทำความชั่ว สาม สุภาษิตพระร่วง เป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่า วัตถุประสงค์ที่สอนให้คนมีความรู้และการปฏิบัติตนต่อบุคคลอื่น สี่ ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ วัตถุประสงค์ในการแต่งวรรณกรรมเรื่องนี้ เพื่อให้คำแนะนำตักเตือนข้าราชการ สำนักฝ่ายใน ให้มีกิริยามารยาทที่เหมาะสมกับศักดิ์ศรีของตนเอง เป็นการเชิดชูเกียรติยศของพระมหากษัตริย์
การกำเนิดอักษรไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยทรงดัดแปลงมาจากอักษรขอมหวัดและอักษรไทยเดิม ซึ่งดัดแปลงมาจากอักษรมอญ และคิดอักษรไทยขึ้นใหม่ให้มีสระและวรรณยุกต์ให้พอใช้กับภาษาไทย และทรงเรียกอักษรดังกล่าวว่าลายสือไทย ภาษาเขียนของคนไทยเกิดขึ้นหลังจากที่คนไทยสร้างเมืองของตนเองขึ้นแล้ว คือสุโขทัย เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหง กษัตริย์องค์ที่สามของเมืองสุโขทัย ทรงจารึกเรื่องตัวหนังสือไทยไว้ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง
ตัวอักษรที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้ เป็นตัวเขียนที่มีวิวัฒนาการสืบเนื่องมาจากลายสือไทย ที่พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ปีที่แล้ว เข้าใจว่าคงจะได้เปรียบเทียบหรือปรับปรุงจากตัวอักษรที่มีใช้อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ตัวหนังสือในปัจจุบันแตกต่างไปจากสมัยสุโขทัยมาก แต่ระบบของตัวพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ยังคงเดิม อักษรไทยมีใช้มาประมาณ เจ็ดร้อย ปีแล้ว จึงเป็นธรรมดาที่จะมีลักษณะแตกต่างไปจากภาษาในปัจจุบัน ทั้งในด้านการเขียนและการแทนเสียง เพราะว่าตัวเขียนไทยเป็นตัวอักษรแทนเสียงระบบภาษาเขียน จึงเป็นเสมือนบันทึกของลักษณะเสียงของภาษาไทยเมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ปีที่แล้วมาได้เป็นอย่างดี นักภาษาศาสตร์สามารถใช้วิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ อธิบายให้เห็นว่าเสียงของภาษาในสมัยสุโขทัยต่างไปจากเสียงในสมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์
อักษรสมัยสุโขทัย พยัญชนะ แม้ว่าอักษรไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง ซึ่งถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่า เป็นการจารึกอักษรไทยครั้งแรกนั้น ได้ใช้พยัญชนะไม่ครบทั้ง สี่สิบสี่ ตัว คือมีเพียง สามสิบเก้า ตัว ขาดตัว ณ เณร ฒ นางมณโฑ ฒ ผู้เฒ่า ฬ จุฬา และ ฮ นกฮูก ไม่ครบชุด พยัญชนะเหมือนที่ใช้สอนในวิชาภาษาไทยในโรงเรียนในปัจจุบัน แต่เราก็อาจสันนิษฐานว่า ระบบภาษาเขียนในขณะนั้นมีจำนวนพยัญชนะเท่ากับปัจจุบัน ด้วยเหตุผลสามประการ คือ คือ ประการแรก จารึกที่สองและจารึกต่อๆมา ใช้ตัวอักษรอีกสี่ตัวที่ไม่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง และแม้ว่าเราจะไม่พบอักษร ฮ นกฮูกในศิลาจารึกยุคต่อๆมา ก็เป็นที่เชื่อว่า ฮ นกฮูกมีอยู่ในระบบแล้ว ประการที่สอง คือ ภาษาเขียนนั้นประดิษฐ์ขึ้นเป็นระบบให้มีอักษรสูงทุกตัวคู่กับอักษรต่ำ ฮ นกฮูกมีขึ้นเพื่อคู่กับ ห หีบ ประการที่สามคือ ฮ นกฮูกเป็นอักษรที่มีการใช้น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับอักษรอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคำในภาษาสมัยโบราณ แม้ในขณะที่เขียนเรื่องภาษานี้อยู่ ถ้าเราไม่กล่าวถึงตัว ฮ นกฮูก โอกาสที่เราจะใช้คำที่เขียนด้วยตัว ฮ นกฮูกแทบจะไม่มีเลย และเพราะเหตุนี้ จึงไม่น่าที่จะมีการเพิ่มอักษรฮอนกฮูกขึ้นภายหลัง เพราะไม่มีความจำเป็นในการใช้
รายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง นางสาว nantaporn chankrachang สอง นางสาวเพ็ญวิสา อินทพรหม สาม นายมหัคฆพันธ์ พิทักษ์การ สี่ นางสาวชญานิศ กันทะวงค์ ห้า นางสาวเพ็ญพิชชา ทูโคกกรวด หก นางสาวอทิตยา ชินคำค่ะ